สวัสดีครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับวันนี้เรามาเสนอนะครับผมอ้อยนะครับผม อ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับผมอ้อยเหลืองสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับผมรสชาตินะครับผมหอมหวานนะครับผม หีบน้ำขายนะครับผมรับรองขายดีนะครับผมใครสนใจอยากได้ข้อตานะครับผมมีเยอะนะครับผมสนใจโทรมาสั่งได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับผม อ้อยสิงคโปร์เนี่ยนะครับผมข้อดีคือนะครับรสจะไม่หวานแหลมนะครับผมรสจะหวานนุ่มๆนะครับผมละมุนละไมนะครับผม อร่อยมากนะครับผม ผมยังติดใจเลยนะครับบ่าวเดชนครพนมยังติดใจเลยนะครับผมถ้าจะเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับผมอีกพันหนึ่งมันจะรสหวานแหลมนะครับผม จะแสบคอนิดนึงนะครับผมใครชอบหวานนะครับผมหรือใครชอบแบบพอดีพอดีนะครับผมกินได้เรื่อยๆนะครับผมเน้นสุขภาพนะครับก็ต้องตัวนี้เลยนะครับผม อ้อยสิงคโปร์นะครับผมอ้อยสิงคโปร์หรือว่าทุกวันนี้เขาเรียกสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับผมอ้อยเหลืองนะครับ นี่ครับ สิงคโปร์น้ำผึ้งใครสนใจโทรมาได้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด